ค่ะพาไปดูบรรยากาศที่ศูนย์สุขภาพชุมชนยะลากันบ้าง ก็ได้เปิดให้บริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ค่ะ ทางด้านพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ทยอยเข้ารับการบริการอย่างต่อเนื่องค่ะ ทางศูนย์สุขภาพชุมชนผังเมืองสี่ซอยยี่สิบสี่เขตเทศบาลนครยะลา หน่วยย่อยของทางโรงพยาบาลยะลาค่ะ ก็ได้เปิดให้ประชาชนที่มีใบนัดฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มสองบรรยากาศที่เห็นนี้ค่ะ ก็มีประชาชนทยอยเดินทางเข้ารับบริการกันอย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนี้ก็ได้เปิดให้ประชาชนฉีดเข็มสองไฟเซอร์ค่ะ ยังเปิด Walk-in ฉีดเข็มสามกระตุ้นภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า อีกด้วย สำหรับภาพรวมวัคซีนโควิดจังหวัดยะลาล่าสุดเข็มหนึ่งค่ะ ฉีดไปแล้ว สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบหก คนค่ะ คิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดสามสิบเจ็ด จากเป้าหมายจำนวนประชากรของจังหวัดยะลาให้ครอบคลุมร้อยละ เจ็ดสิบ ทั้งจังหวัดภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ทั้งนี้พี่น้องประชาชนชาวยะลาที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็สามารถค่ะที่จะแจ้งความประสงค์ฉีดวัคซีนเข็มแรกได้ที่สถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านทุกแห่งค่ะ